สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนแต่งหน้า ไม่ใช่ วันนี้จะมาสอนเรื่องแปรงแปรงปัดฝุ่น มันมีแปรงเทพด้วยเหรอ มี เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เฮ้ย เราอยู่ในรายการโมเดลเหรอนะ ผมลืม โมเดลเหรอ ผมจะบอกว่าแปรงเนี่ย มันมีหลายแบบหลายเกรดเลย ถ้าพูดแค่ปัดฝุ่น บางคนก็คิดว่าแปรงอะไรก็ได้นุ่มๆ
อืม
แต่ก่อนเลยนะ ผมใช้แปรงแต่งหน้าผู้หญิง ให้ฝุ่นมันไปแค่นั้นเลย แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรต่อ แต่อันเนี้ยผมตั้งชื่อให้มันว่าแปรงเทพ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้แปรงเนี้ยมันทำมาจากขนสัตว์แท้ๆ แล้วเวลามันปัดฝุ่นน่ะ ฝุ่นจะไม่เกาะงานซ้ำอีกสองวัน
จริงเหรอ
เออ มันเหมือนสร้างไฟฟ้าสถิต something อะไรให้ให้งานด้วยเว้ย
เวอร์
เวอร์ไหมเวอร์ และอันเนี้ย อันนี้คือหัวแปรงใช่ไหม มีแปรงหัวใหญ่ แกะมาก็จะมีแปรงหัวเล็กให้ด้วย
โอ้ยเล็กจิ๋ว
อ่า เล็กจิ๋ว เอาไว้ปัดพวกซอกๆ เดี๋ยวผมมา test ปัดให้ดูว่าความแตกต่างเป็นอย่างไร มา อ่า เดี๋ยวผมจะ test นะครับ ใช้แปรงแต่งหน้าผู้หญิงปัดนะ หลุดไหมหลุด หลุดเหมือนกัน แต่ถ้าผมใช้แปรงทามิย่านะ มันจะหลุดไปเลย และฝุ่นจะไม่เกิดขึ้นตรงนี้ซ้ำภายในสองวัน มันเหมาะกับคนที่กำลังจะทำสีแล้วฝุ่นเกาะงาน ปัดไปเลย ลูบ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 แล้วคุณพ่นสีเลย ฝุ่นจะไม่ติดในนี้ แต่ฝุ่นจะออกไปข้างนอก แต่ถ้าเป็นแปรงผู้หญิง ฝุ่นจะติดในนี้ เห็นไหม
อืม
แต่อันเนี้ยไม่มีฝุ่นติดเลย และเดี๋ยวผมลองเทสหัวเล็กนะแล้วก็ปัด
อืม
ฝุ่นก็จะไม่เกาะตรงนี้ไปอีกสองวัน
อืม
คือคุณสามารถทำสีได้เลย ถ้าชิ้นงานตรงนี้มันมันใหญ่ใช่ไหม แล้วก็แปรงนี้ปัด ปัด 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 แล้วก็ตรงซอกเล็กๆ แล้วก็แปรงเล็กขูด ขูด ขูด สะอาดเอี่ยม
อืม
อืม ใช้เสร็จนะ เก็บในซองด้วย เพราะว่ามันแพง แปรงอันเนี้ยทั่วไปเลย ตั้งแต่มีตั้งแต่ยี่สิบบาทจนถึงร้อย แต่อันเนี้ยเจ็ดร้อยกว่าบาท
เออ
เออ ลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆเลย เหมาะสำหรับก่อนพ่นใครทำสีโครเมียมนะ ผมแนะนำอันนี้เลย พอพ่นสีดำเสร็จปุ๊บ คุณทิ้งสีดำให้มันแห้งข้ามคืนเพื่อที่จะพ่นโครเมียมใช่ไหม มันจะมีฝุ่นเม็ดเล็กๆมาเกาะ คุณเอาอันเนี้ยลูบหลุดหมดเลย แล้วคุณพ่นโครเมียมจะได้เงาเนียนกิ๊บ อย่าลืมนะครับ แปรงปัดฝุ่นก็สำคัญสำหรับงานโมเดล อย่ามองข้ามมัน เชื่อเลยว่าคนทั่วไปปกติเนี่ย จะใช้แปรงปัดฝุ่นธรรมดา ลองไปหาซื้อกันดูมันดีจริงๆ ไม่งั้นไม่มาบอกหรอก จะว่าไปโมเดลนี่มันก็สวยดีเหมือนกันนะ สวัสดีครับ
อ้าว
ต้องมาเป็นแบบไอ้นี่ไงเบอร์เบอร์